น้องชายก.ไก่เล็ก
วันนี้
น่าเสียดายนะครับผมแทงได้ยังในยกห้านะ
ได้ โอ้
เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกัน
มั่นใจว่าเราเป็นตัวเดินครับ
ตัวเดินเนาะยกสี่ถือว่าทำได้ดีเนาะ
ครับ
ชิงดำกันก็สามสามหนึ่ง
ครับ
ห้าขยันได้เข่าได้อะไรว่ากันไป
ครับ
น้องครับใจมันคงมาว่าทำไมยกห้าเดินไม่สุดเพราะอะไรอ่ะ
ก็มั่นใจเหมือนกันครับ
ที่มุมสั่งถอยก็ต้องถอยนะ
ครับมันเราเป็นตัวเดินสองแสนกว่า
โอ้น่าเสียดาย
เอ็มเป็นไงบ้างมองเป็นไงบ้างวันนี้คุณฮะ
ครับ
ยกต้องน่าจะผ่านไหม
ผมว่าเขาเขาเขาหมดแล้วครับ
เออ
เขาจะสเหมือนจะสารภาพแล้วอะ
เออ
เพราะว่าเขาได้แค่ใหญ่เลย
เออ
แต่เราออกอาวุธ
นี่หกนะนี่ก็ต้องข่าวครับอ่ะวันนี้ยังไงไม่สำเร็จแม่น่าเสียดายนะ
ครับก็ขอโทษครับใหญ่ต่อยปล่อยขึ้นมา
เออ
ปกติชกอยู่เวทเท่าไหร่เนาะ
ร้อยยี่สิบสาม
ไปดูเว้ยคุณจะนั่ง
แล้วมีโอกาสที่จะแก้มือล้างไทยเราไว้น้องถ้าบีลงมาสักร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่
ได้ครับก็ผมอยากแก้มือครับ
น้ำหนัก
ร้อย
มือได้เสียนะครับ
ครับ
ขึ้นมาก็เบียดเลย
ครับ
แต่ความรู้สึกครบห้ายกก็มองว่าน่าจะผ่าน
ครับเสียดายมากครับ
ครับเสียดายมีนาทีแล้วผม
ครับ
วันนี้ครับอยากขอโทษใครสักครั้งครับน้อง
ครับขอโทษ พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลครับ วันนี้เชียร์เยอะเลยครับผิดหวังครับก็ขอโทษครับ ขอโทษคนที่เชียร์ทุกคนครับ วันนี้ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้นะทางด้านเจ้าก.ไก่เล็ก ม.รัตนบัณฑิตนะครับทำได้ดีแล้ว
เอามาติ๊กเอาสวัสดีน้องชายโอ้โหนี่ทีมงานนี่รู้ว่าทำให้หัวใจวายทั้งประเทศนะรู้ว่านะ
ก็อยู่กับแกอยู่แล้ว
อ่ะหมดไม่ถามจริง
หมดหมดไปยกสี่ครับ
เออมัน
สี่เนาะ
ถ้าเราไม่โตสี่เมตรนั่นโอกาสแพ้คิดว่ามีไหม
นี่ครับ
อืมบรรยากาศทำเจียวจ้าวทำให้พี่เสียวไปในตัวด้วยเหมือนกันนะ
ครับผม
เออ เป็นไงบ้างคู่ต่อสู้วันนี้
ที่แข็งแรงครับ
ตรงนี้วันชนะต้องบอกว่าเราได้เพราะความใหญ่
ใช่ครับ
แต่ความใหญ่นะ
ได้น้ำหนักเราครับ
แล้วก็ได้น้ำหนักนิดนึงด้วยนะ
ครับผม
อืมเอา
เป็นไงยืนบรมหมดจริงๆใช่ไหม
ครับผมไปยกสี่ครับ
ยืนยืนได้เพราะอะไร ยืนได้เพราะอะไร เพราะอาชีพหรือว่า
จ่าตัวครับ
เพราะว่า
จ่า
สัญญากับลูกพี่แล้วว่าถ้าแพ้จะไม่รับค่าตัว
ไม่ได้เดี๋ยว
ครับผม
เอาค่าตัวไปวัดกันอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
โอ้
ยกสี่ไปลนกับเขา
อ่า
ยกสี่ไปลนกับเขา
เอาแล้ววันนี้เอาโอเคก็ถือว่าอ่าชนะมากี่ไฟต์แล้ว
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์นะ
ครับผม
มีอะไรคาใจกับใครสักคนไหม
ไม่มีพี่พร้อมลงครับ
อ๋อไอ้ผมรู้ที่คนจองตั๋วเยอะนะต้องบอกพี่นัทอ่ะ
ทำไมถึงทำไมถึงคาใจพี่บอมลงอะ
แพ้อยู่นี่ครับแพ้
แพ้แบบแบบที่เราคาใจ
แล้วพี่ความรบเขาจะทำพืชท่าใส่เราหรือเปล่า
เอ
ถ้าถ้าคิดว่าเจอพี่พรหมรบนี่น้ำหนักเท่าไหร่ดีน้องชาย
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนะ
อ่ะถ้าถ้าแบบนี้พูดฝ่ายเดี๋ยวฝากแล้วถึงพี่พร้อมลบหน่อยดีกว่าอ่า
เดี๋ยวพี่นัทจัดให้
เผื่อพี่เผื่อพี่เขาจะตอบตอบกลับเรามา
ไม่มีครับ
เออ
อยากเจอบ้างบอก
อ่าพี่
เออเอาอยากแก้มืออยากแก้มือ
ขอโอกาสแก้มือเนาะโอเคครับผม
เอาเอาขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณลูกพี่ล้นจ่าตุ๊แล้วก็พี่สมัยไปครับ
เอออาชีพกี่กำปั้น
สองกำปั้นครับผม
โอ้โหยินดีด้วยยินดีเอาเลยพี่โอ้โหนี่ถือว่า
วงสว่างนะครับผม
เป็นเทรนเนอร์นักมวยตลอดเลยเป็นไงบ้าง
วันนี้วันนี้เอ่อต่อยได้ดีกว่าทุกไฟต์ครับวันนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นน้ำหนักที่สบายด้วย
อ๋อ
อาวุธก็เลยออกไฟต์ไฟต์ก่อนๆนะครับผมอืมก้าวออกอาวุธด้วยไฟต์นี้ครับ ก็ถือว่าดีดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปไฟต์หน้าคงจะดีขึ้นเพราะว่ากำลังใจเริ่มมาแล้วครับ
เออโอเคแล้วครับ
ขอบคุณครับ
อ่ายินดีด้วยยินดีด้วยทีมงานทีมงาน
ครับ
บอกครับสว่างครับ